สวัสดีครับ Culture Crush ครับ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่ที่นี่แล้วนะครับ อี พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี้นะครับ ผมว่าก็น่าจะเป็น โอกาสที่ดีนะ ที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของ จุดเริ่มต้นเลยดีไหมครับ ของการสร้างวัฒนธรรมองค์กร ว่ากันง่ายๆก็คือว่าถ้าเราอยากจะสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย มันควรจะเริ่มจากตรงไหนดี หลายๆองค์กรเนี่ยอาจจะมีวัฒนธรรมองค์กรตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่อยากจะทบทวนใหม่ หรือหลายๆองค์กรอาจจะเป็นองค์กร ที่มีอายุไม่นานมากนักนะครับ และยังไม่เคยมีวัฒนธรรมองค์กรอย่างจริงจังนะครับ มีแต่วัฒนธรรมองค์กรที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับ และอยากจะสร้างมันอย่างตั้งใจ หรือแม้กระทั่งบางองค์กรอาจจะเปิดมานานแล้วก็ตามนะครับ ซึ่งเราก็พบนะครับ หลายๆองค์กรที่เปิดมานานแล้ว โดยเฉพาะองค์กรขนาดกลางหรือขนาดเล็กเนี่ย ก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้มานั่งพูดคุยกันในกลุ่มผู้บริหาร เรื่องของวัฒนธรรมองค์กรอย่างจริงจังด้วยซ้ำไปครับ และอย่างที่บอกนะครับว่า วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ที่จะให้มันเกิด และไหนๆมันจะเกิดอยู่แล้วเนี่ย ทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างเลย เพื่อให้วัฒนธรรมองค์กรเหล่านั้นเนี่ยมัน support ธุรกิจของเรา มันพาเราไปสู่จุดที่เราต้องการจะไป มากกว่าที่จะปล่อยให้มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แล้วก็เป็นไปตามยถากรรม อ่ะ แล้วเราจะเริ่มจากตรงไหนดี วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับ ซึ่งหลายๆส่วนเนี่ยคงมีโอกาสได้เคยพูดไปใน อี พี ก่อนหน้านี้ มาพอสมควรแล้ว แต่คราวนี้เหมือนจะเป็นการสรุปจุดเริ่มต้นอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่ง แน่นอนครับวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันก็เป็น เหมือนวิธีคิดวิธีปฏิบัติ ที่เราอยากให้คนในองค์กรเนี่ยเขามีร่วมกัน แล้วเราเชื่อว่าวิธีคิดวิธีปฏิบัติอันเนี้ยมันจะพาเราไปสู่อนาคตที่เราต้องการได้ นี้ไออนาคตที่เราต้องการเนี่ยเราก็ต้องเอามาทำให้มันชัดเจนก่อนถูกไหมครับว่าเราจะไปไหน เพราะฉะนั้นขั้นแรกเลยเนี่ย นอกจากเราจะมีเรื่องเป้าหมายทางธุรกิจหรือเป้าหมาย อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันอาจจะต้องมีภาพไกลๆขององค์กรด้วย ห้าปี สิบปีข้างหน้า เราอยากเห็นองค์กรเราเป็นแบบไหนอย่างไร ที่เราเรียกว่าเป็น Vision หรือเป็นวิสัยทัศน์ขององค์กรนั่นเอง ดีที่สุดที่เป็นไปได้ เราอยากเห็นองค์กรเรา เป็นอะไร เอาแบบเว่อร์ๆก่อนก็ได้นะครับ เอาแบบที่ ยากที่จะไปถึง ถ้าเราปล่อยแค่ให้เวลามันผ่านไป พูดง่ายว่าต้องใช้แรง ต้องใช้สรรพกำลัง ต้องใช้ ทรัพยากรอะไรมากมาย เพื่อถึงจุดนั้นได้ ซึ่งในเรื่องของการหาวิสัยทัศน์องค์กรเนี่ยก็มีโอกาสได้เคยพูดถึงใน อี พี ที่ผ่านมา ไปพอสมควรแล้วนะครับ และนอกจากวิสัยทัศน์ขององค์กรแล้วเนี่ยนะครับ บางองค์กรอาจจะมี Mission หรือ Purpose ขององค์กรด้วย ก็คือ วัตถุประสงค์ของการมีอยู่ของเรา ทำไมต้องมีบริษัทเราขึ้นมาอีกบริษัทหนึ่ง ทั้งๆที่สินค้าและบริการที่เราทำอยู่ มันอาจจะมีคนเขาทำอยู่แล้ว เราแตกต่างเขายังไงบ้าง หรือถ้าจะพูดให้ชัดเจนเลยก็คือว่า นอกจากเรื่องของเงินเรื่องของกำไรแล้วเนี่ย ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของธุรกิจเนี่ย เราต้องการอะไรอีก ในการทำองค์กรของเราขึ้นมา อันนั้นนะครับเราเรียกว่าเป็น purpose หรือบางทีเราจะเรียกว่าเป็น mission ขององค์กรก็ได้ ท่านมี vision ด้วยแล้วมี mission หรือ purpose ด้วยเนี่ย มันทำให้การเดินทางของท่านชัดเจนขึ้น ผมว่านี่ดีครับ อ่ะ ในคราวนี้เราก็ต้องมาดูตัวเราแล้วครับว่า และตัวตน ของเราเนี่ยจุดแข็งเราคืออะไรบ้าง ทำไมลูกค้าต้องเลือกเรา อะไรคือ value อะไรคือคุณค่าที่เราไปสร้าง ให้กับลูกค้า ของเราได้ เราก็ต้องระบุให้ชัดเจนครับ หรือบางทีเราจะเรียกว่าเป็น value proposition ของเราก็ได้ครับ ท่านสามารถจะไป search คำว่า value proposition ได้นะครับ ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ท่านก็จะเห็นรายละเอียดของมันว่ามันคืออะไรนะครับ นอกจากนี้แล้วก็คือเรื่องของลูกค้าครับ เราจะส่งมอบ value คุณค่าเนี่ยไปให้ใคร ระบุให้ชัดเจนเลยครับว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นใครบ้าง persona คืออะไร อยู่ในตลาดกลุ่มไหนบ้างนะครับ เวลาคิดถึงเรื่องพวกนี้เนี่ยต้องคิดเผื่อถึงอนาคตด้วยนะฮะ เพราะว่าวิสัยทัศน์ของเรามันเป็นเรื่องระยะยาวถูกไหมครับ งั้นเราก็ต้องมองว่าสมมุติว่าเราอยากจะครอบคลุมไปถึงลูกค้า นอกเหนือจากกลุ่มที่เราโฟกัสในปัจจุบันแล้วเนี่ย เราก็สามารถระบุได้เลยว่าใน สาม ปี ห้า ปีเนี่ยเราอยากจะไปถึงลูกค้ากลุ่มไหน อีกเพิ่มเติม เราก็ต้องระบุไปครับ Business ของเราคืออะไร อันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญ เรามี business ย่อยๆอะไรบ้าง ระบุให้ชัดเจน ที่เราจะไปตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าของเรา เห็นภาพไหมครับ ก้อนรวมทั้งหมดตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็น strategic foundation ขององค์กรเลยครับ เพราะมันเป็นองค์ประกอบ มันเป็น essence ที่สำคัญ ว่าในเรื่องของธุรกิจของเราทั้งหมด ซึ่งหมายรวมไปถึงเป้าหมายที่เราอยากไปด้วย อ่ะพอก้อนนี้เราชัดเจนแล้วเนี่ยอ่ะเราเก็บไว้ก่อน คราวนี้เราไปทำงานกับพนักงานครับ เราไปฟังความเห็นเขาว่า เขาอาจจะยังไม่ต้องไปสนใจเรื่องวิสัยทัศน์องค์กร ยังไม่ต้องไป มองว่าองค์กรจะก้าวไปจากจุดนี้ไปสู่จุดไหน เอาปัจจุบันเนี่ยนะครับ เขามองว่าวัฒนธรรมองค์กรของ เราเป็นอย่างไรในสายตาเขา ไม่มีผิดไม่มีถูก เอาความจริงมาก่อน นั่นอาจจะมีตัวแทนของพนักงานที่เราชวนมาพูดคุยกัน เราก็จะได้ภาพในปัจจุบัน คราวนี้ คำถามต่อไปแล้ววัฒนธรรมองค์กรที่เขาอยากให้มันเป็นล่ะ หรือวัฒนธรรมองค์กรที่เขาอยากเห็น เขาปรารถนาที่จะเห็น แน่นอนไอ้ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีบางอย่างที่มันดีอยู่แล้ว แต่บางอย่างเขาก็อยากจะปรับเปลี่ยน หรือเขามองว่ามีปัญหาอยู่ ถ้ามันเปลี่ยนไปสู่วัฒนธรรมองค์กร อื่นๆ หรือแบบใหม่ๆเนี่ยปัญหาปัจจุบันมันอาจจะคลี่คลายได้ ต่างๆเหล่านี้ครับ ก็ให้เขาแชร์มา ให้เราก็จะมีทั้งปัจจุบัน แล้วก็สิ่งที่เขาปรารถนาที่อยากจะให้มันเป็น ในแง่ของวัฒนธรรมองค์กร อ่ะคราวนี้ผมกลับมาที่ข้อมูลชุดแรกที่เราได้มาแล้วเนี่ยนะครับ ในกลุ่มผู้บริหารครับ มานั่งคิดมา brainstorm กันแล้วครับว่า เพื่อจะไปตอบโจทย์ไอ้ก้อน strategic foundation ที่เราได้มาทั้งหมด และพาเราไปสู่วิสัยทัศน์ขององค์กรเนี่ย องค์กรเราควรจะให้ค่าให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรบ้าง อย่างเช่น ให้ความสำคัญกับเรื่องของ ความพึงพอใจของลูกค้า ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเป็นทีม เรื่องของการเรียนรู้ เรื่องของนวัตกรรม เรื่องของจริยธรรม เรื่องของ trust เรื่องของความยั่งยืน อะไรประมาณแบบนี้ครับ เอาให้มันชัดเจน อะไรที่ มันน่าจะพาเราไปสู่ อนาคตได้ สะท้อนความเป็นตัวตนของเรา นำพาคุณค่าขององค์กร ที่มีอยู่ หรืออยู่ใน value proposition ที่ผมพูดถึงเนี่ยไปสู่กลุ่มลูกค้าของเราผ่านธุรกิจ ที่เราทำอยู่ หรือเรากำลังจะทำในอนาคตอันไกล พอเรา list พวกนี้ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ อย่าลืมนะครับ เรายังมีอีกก้อนหนึ่งซึ่งเราไป ทำการบ้านกับตัวแทนพนักงานมา เราก็เอา ภาพที่พนักงานเขาอยากเห็น ในเชิงของวัฒนธรรมองค์กร มาเปรียบเทียบกับ คุณค่าที่เราอยากมี หรือ core value ที่เราอยากมี แล้วดูซิว่ามันมีอะไรที่มันตรงกันบ้าง ไอ้ตัวที่ตรงกันอันนี้ถือว่าดีเลย แสดงว่า ขับเคลื่อนง่ายครับ เพราะว่าเขากับเราคิดคล้ายๆกัน แต่แน่นอนครับมันก็จะมีอีกหลายตัวที่มันอาจจะไม่ตรงกันถูกไหมฮะ ซึ่งไอ้ตัวที่ไม่ตรงกันอันนี้อยู่ที่ท่านแหละครับ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริหาร ท่านเป็นผู้ก่อตั้งองค์กร ท่านต้องเป็นคนตัดสินใจครับ โดยมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งของพนักงานเนี่ยเอามาประกอบการตัดสินใจด้วย แต่ที่สำคัญคือมันต้องตอบโจทย์ Strategic Foundation ก้อนนั้น พาเราไปสู่วิสัยทัศน์ที่เราอยากไป และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ท่านสามารถที่จะเริ่มได้นะครับในการสร้างองค์กร โดยการค้นหา core value ขององค์กรนั่นเอง แน่นอนเวลาฟังแบบนี้ก็อาจจะยังไม่เห็นภาพหรอกครับ เพราะเวลามันค่อนข้างสั้น ไม่เป็นไรครับ เรามีเครื่องมือ ตัวหนึ่งชื่อว่า Org Culture Canvas ครับ ซึ่งเป็นไปตามกระบวนการที่ผมเล่าทั้งหมดเลยนะครับ โดยเราออกแบบมาเป็น Canvas หลายตัวด้วยกันนะครับ ที่เอาไปใช้กับกลุ่มผู้บริหาร แล้วก็เอาไปใช้กับพนักงาน เพื่อจะไปดึงข้อมูลพวกนี้มา ให้มันเป็นระบบให้มันชัดเจน เป็นเหตุให้คนได้มา brainstorm ได้มาพูดคุยกัน มีตัวเลือกของค่านิยมต่างๆ มาให้เลือก เพราะถ้าเราไปคิดเองเนี่ย บางทีมันนึกไม่ออก หรือมันจะวนเวียนไปกับเรื่องเดิมๆ แค่นั้นไม่พอครับ เรายังมีคู่มืออีกที่ทำโดยละเอียดนะครับ ให้ท่านสามารถที่จะใช้ประกอบในการทำงานกับ Canvas ของเราชุดนี้ได้นะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดทุกอย่างได้ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร ซึ่งผมจะแปะลิงก์ในการดาวน์โหลดเนี่ยไว้ที่คอมเมนต์นี้แล้วนะครับ อันนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ท่านสามารถเอาไปทำได้ด้วยตัวเองเลยครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาที่ปรึกษาอะไร ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังได้ แล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ